สมาพอดีรักนะครับแต่วันนี้น้องเพนน้ำฟ้าจะมีคำถามฝากถามเรียนถามหลวงปู่อาเชิญเลยน้องน้เพนน้ำฟ้าอ้าวเพนน้ำฟ้า,าน,น้ำารค่ะหลวงปู่เอีชื่อเด็กหญิงเพนน้ำฟ้าหะไรเมรค่ะจะมาถามหลวงปู่ว่า กิยะกับโลกุตระมันแตกต่างกันตรงไหนหรอคะหลวงปู่เออโลกิยะกับโลกุตระมันแตกต่างกันตรงไหนนะฟังดีๆนั่นีอ้พูดให้เด็กหญิงฟังนะผู้ใหญ่อายุห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบอะไรนี่ฟังดีๆหรือแม้แต่นุ่มๆแน่นๆสามสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบอะไรก็ฟังดีๆโลกิยะกับโลกุตระแตกต่างกันอย่างไร เอาเป็นหลักวิชาเลยภาษาหลักวิชาว่าโลกียะคือความรู้ปัญญาปฏิพานปัญญาของคนเนี่ยของใครก็แล้วแต่ถ้าเผื่อว่ายังไม่รู้จักกิเลสไม่รู้จักจิตของเราเล,เลยความรู้สึกของเราเนี่ยความรู้สึกของเรามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย คนที่เป็นโลกกุตระจะรู้พับว่าเอ,อ้เนี่ยมีกิเลสมีกิเลสเข้ามาร่วมในความรู้สึกขณะนั้นนีทั่วไปเลยปุถุชนจะเป็นอย่างนั้นเป็นคนปุถุชนจะต้องมีกิเลสแน่นอนยังไม่หมดกิเลสแน่นอนยังมีกิเลสประจําอยู่ในชีวิตนั่นแหละเพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นโลกกุตระนี่เมื่อศึกษารู้ว่าอ๋อเราต้องปฏิบัติอย่างนี้พอสัมผัส เกิดความรู้สึกปับ๊บเกิดอารมณ์เกิดความรู้รูรขึ้นมาที่จิตเราจะรู้เราจะหนึ่งแม้ไม่รู้ก็จะต้องเริ่มเริ่มมีธรรมวิจัยสัมโพชงมีสติเต็มเป็นโพชฌงแล้วก็มีธรรมวิจัยแล้วก็ภาคเพียรจึงมีวิรยิยะมีภาคเพียรด้วยนะโพชงสามเนี่ยมันจะทํางานอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็อ่านจิตในความรู้สึกว่าเออมันมี กิเลสจิตเรามีกิเลสคนนี้แหละคือคนโลกุตระนี่เอาสภาวะมาอธิบายฟังไม่งั้นก็ไม่เข้าใจกันสักทีเราโลกุตระโลกียะคืออะไรส่วนคนไม่เคยได้เรียนรู้เรื่องโลกุตระเลยแม้แต่ชาวพุทธในใน,ในที่ไหนก็นแล้วแต่ทั่วประเทศไทยนี่หรือทั่วประเทศอื่นก็ตาม ถ้าไม่มีความรู้อย่างที่อาตมาอธิบายไปคร่าวๆเมื่อกี้นี้และปฏิบัติเป็นจริงนั่นคือยังไม่พบโลกุตระต่อให้จบปร,ริญญาเก้าจบปร,ริญญาเองในทางศาสนาเป็นอาจารย์ใหญ่มโหฬานเป็นเจ้าสำนักขนาดไหนถ้าไม่ได้มีอย่างที่อาตมาว่าก็ไม่จะพุทธเพราะพุทธนั้นคือโลกุตระโลกียะนั้นเป็นศาสนาทั่วไปทั้งหมด ทีนี้ประเด็นสำคัญอีกอันหนึ่งโลกิยะกับโลกุตระต่างกันอย่างไรภาษาวิชาการง่ายที่สุดโลกิยะไม่มีนิพานโลกุตระจึงจะมีนิพานนี่ก็อีกอันหนึ่งง่ายที่สุดที่จะเข้าใจเพราะฉะนั้นโลกุตระนี่เป็นของศาสนาพุทธพุทธจุดหมายสำคัญของชีวิตมนุษย์ต้องไปนิพานให้ได้ ถ้ายังไม่ไปนิพพานไม่ได้ยังไม่มีทางไปนิพพานคนนั้นยังจมอยู่ในโลกโลกีปุตุชนอีกนานนาน,นาน,น,านไม่รู้กี่ชาติกี่ชาติจนกว่าจะมีจิตมีอัญญธาตุอัญญธาตุคือธาตุใหม่ธาตุโลกุตระที่เริ่มจ่อกระแสเรียกว่ากระแสโสดาบันโสดาบันนี่แปลว่าจิตเข้ากระแส โซตาปันนเนี่ยแปลว่าจิตเข้าจุติในกระแสของโลกุตระถ้าเริ่มต้นแล้วด้มันก็จะมีภาวะศึกษาต่อเพราะคนที่เริ่มต้นมีจิตยินดีตามมูลสูตรมูลสูตรมีสิบหลักหนึ่งมูลกาสองสัมภะสามผัสสะสีเวทนา ห้านะปมุกสมาธิหกนะสติเจปัญญาแปดวิมุตต์เอมตะสิบปริโยสารปรินิพานเป็นปริโยสาร 10. ข้อ10บหลักนี่ข้อมูลสูตรนี่เป็นเป็นหลักของศาสนาพุทธที่ให้ผู้ศึกษาไดเรียนรู้เลยว่า เราเริ่มแม้แต่ข้อที่หนึ่งมีมูลมีรากเริ่มต้นเลยเนี่ยเรามีความยินดีในศาสนาพุทธในการจะปฏิบัติธ,ธรรมบอกแล้วนะเมื่อกี้ศาสนาพุทธคือจะต้องไปโลก,กุตระไปนิพพานเรายินดีที่จะมีจิตจะไปนิพพานไหมถ้ายังไม่มีจิตยินดียังไม่ช่พุูดเลยจิตย,ยินดีเท่านั้นนะเพราะ,ะนั้นไอ้ทั่วไปชาวพุทธทั้งหลายแหลน่นะ ขออภัยแต่พูดสับง่ายๆพูดขี้หมาทั้งนั้นยังไม่มีจิตที่จะไปนิพพานมีแต่เดรัจฉานวิชามีแต่สยยศาสตร์มีแต่โลกก็ะทำเต็มไปหมดยังไม่ได้แตะมูล,ลากาเริ่มต้นความยินดีในพุทธศาสนาและบอกแล้วว่าพุทธศาสนาจะยินดีในนิพพานต้องให้บวชไปกี่ชาติต้องให้เป็นเจ้าคุณเป็นระดับไหนอะไรก็แล้วแต่ ถ้าจิตไม่เข้าใจนิพพานและยินดีในนิพพานมีจิตยินดีต้องรู้ตัวหน่อยนะว่าจิตยินดีคนมีจิตยินดีจะใฝ่หาเมื่อยินดีอันนี้เราจะต้องแสวงหานี่จะต้องเอาเนื้อแท้สาระของอันนี้นั่นคือคนมีจิตยินดีเพราะคนยังไม่มีจิตยินดีเป็นตัวเริ่มต้นมูลกรรมโมฆะเปล่าได้ไม่ได้สาระอะไรของศาสนาพุทธ เริ่มต้นมูล,ลกาเริ่มต้นมีจิตยินดีแล้วผู้มีจิตยินดีเสแสรงหาจึงจะหามาฝึกหัดกระทาให้เกิดมณสิกการเป็นข้อที่สองของมูลสูตรมาทําให้เกิดจิตทําจิตในจิตเป็นมณสิกการนี่อาตมาแปลเป็นพยัญชนะของสภาวะเลยแปลว่าเรามาทําจิตในจิตของตน มณสิการนี่คำกลางๆมาทำจิตในจิตของตนศาส,สนาพุทธเข้าหาที่จิตไม่ใช่แค่กายวาจาเข้าหาที่จิตเพราะฉะนั้นเมื่อทําจิตในจิตตัวเองเป็นเป็นก็หมายความว่ามีโยนิโสมณสิการในมูรสูรีท่านใช้คำว่ามณสิการคําเดียวยังไม่ใช่ยังไม่มีคําว่าโยนิโสเพราะฉะนั้นพระจะมาทําจิตในจิต ก็มีสองแบบมาทําจิตในจิตที่ไม่โยนิโสเรียกว่าอโยนิโสมนสิกานก็คือพวกชาวพุทธที่โมฆะไปนั่งหลับตาปฏิบัติเป็นต้นโอ้โหศรัทธานะศรัทธายาในนิพพานยินดีนะแต่ข้อสองสอบตกมณสิกานสอบตกเพราะอโยนิโสมนสิกานปฏิบัตินอกพุทธปฏิบัตินอกทางปฏิบัติตมิชาติฐต เป็นปฏิบัติเดรัฉีไปหมดอย่างพวกนั่งหลับตาพวกที่ไม่มีจรณ1สิบห้าวิชาแปดเนี่ยไปปฏิบัติฌานโดยการหลับตาปฏิบัติสมาธิโดยการหลับตาปฏิบัติธรรมที่ไม่มีอปปนกะปฏิปทาสามจรณ1สิบห้าจะมีศีลไม่มีศีลเป็นหลักไม่ได้อยู่เดนเดินอยู่ในกระบวนการของจรณะสิบห้าวิชาแปดก็ไม่ใช่พุทธพุทธจะเริ่มต้นด้วยศีล คนที่เริ่มต้นด้วยศีลแต่ไม่มีอปันกรรมสามก็ปฏิบัติธรรมนอก,นอกาศาสนาพุทธแสวงบุญนอกพุทธเพราะจะไม่รู้จักบุญคืออะไรให้บุญได้แต่กุศลอย่างเดียวไม่เข้าเขตเกณฑ์บุญเลยสแสวงบุญก็เป็นนอกรีดนอกราวนอกเรื่องไม่เข้าไม่ได้บุญบุญคือจับจิตเป็นมนสิการเป็น จับกิเลสเป็นและทําให้กิเลสลดได้นั่นคือบุญบุญไม่ใช่กุศลบุญได้แต่คุณงามความดีได้แต่ความสบายใจเฉยๆได้แต่สังคมยกย่อง,องเชิดชูนั่นคือขูดกุศลบุญกิเลสลดทํากิเลสให้กิเลสลดได้จึงจะชื่อว่าบุญเพราะคำว่าบุญความหมายของบุญทุกวันนี้เนี่ยมันไม่รู้จักความหมายแล้ว ไปตีค่าบุญีเท่ากับกุศลซึ่งมันเพียนมาเป็นหลายพันปีแล้วมันก็เลยยากอาตมานี่มารื้อฟื้นสัจจะขึ้นมาเนี่ยโอ้โหหนักงานหนักมากเลย50ปีเนี่ยอาตมาโอ้โหถ้าไม่ใช่โพธิรัก์โพธิสัตว์ระดับเจด็ดอาตมาทำงานมา50ปีนี่หนักมากเลยนะในตลอด50ปีทำงานหนักแล้วอาตมาจะร่างกายจะสุดโทรมกว่านี้เยอะเลยถ้าไม่ใช่พระ จะไม่ใช่สมณาโพธิรักแต่อาตมามีอิทธิบาทมีททโพชง<ำ>จึงสามารถทำให้ชีวิตอายุ86ปีเนี่ยยังเต่งตึงอยู่พอสมควรเนี่ยเอาจริงจริงนี่เป็นเรื่องของธรรมะนะอาตมาไม่ได้พูดเล่นไม่ได้พูดเอาเอ,าอ,าอารกปลมใจพูดสนุกสนุกไม่ใช่เรื่องจริง เรื่องจริงอาตมาทำงานหนักมา50สปีนี้ถ้าเผื่อว่าอาตมาไม่มีโพชงไม่มีโพธิปักขีิำสามสิบเจ็ดองพุทเจ้านะอาตมาโทรมกว่านี้แน่นอนโสมกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นพลังในการพูดพลังในการแสดงกายกรรมบอกมาจิตมันอาจจะแข็งแรงนะมันอยากเต็มเียแต่ออกมาไม่ได้แล้วมันจะให้หมู่แสดงนัจจะา คีตะวาทิตะ,ตะอะไรออกมานัตจากคือท่าทางที่แสดงออกมาทั้งร่างกายที่จะมีะกายยวิบิญญัติกายยบิญญัติหมายามว่าการเคลื่อนไหวออกมาให้ข้างนอกไห้เห็นทั้งหมดกายบิญญัตมันจะเห็นเลยว่าคนที่มันไม่มีแรงมันแก่คนแก่อาตมาเห็นมันไม่อาตมาไม่ได้แก่เลยแล้วก็หาอาตมานี้ดิ้นโอ้โหแสดงทมไม่สุภาพ สุภาพคือมันผิดศัจธรรมคำว่าสุภาพทุภาพนั่นคือมันผิดมันผิดสัจธรออกคอไปไม่สุภาพมันผิดสัจธรรมสุภาพนั่นคือถูกสัจธรรมทุภาพนั่นคือผิดศัจธรรมไม่ใช่ว่าดิ้นแหวไม่สุภาพก็คือไม่สงบไม่สงบคืออะไรคือนิ่งๆคือเฉยนๆนั่นบรือือศาสนาบรืธือศาสนาเดียร์ถี สุภาพนั่นคือไม่ผิดศัจธรรมสุภาพนั่นคือภาวะที่ไม่ออกนอกรีนอกเรื่องของศาสดาถูกต้องสัมมาทิฏฐิสัมมาวาจาสัมมากรัมรมันตะสัมมาอาชีวะของพระศาสดาไม่ผิดอาชีวะห้าไม่ผิดกัมมันตะสามไม่ผิดวาจาสี่ไม่ผิดสังกัปปะสามอะไรนี้เป็นต้นนั่นคือ คำสุภาพไม่ได้ไปอ่านตําอาการว่าโอ้ดิน้นไม่ไม่นิ่งไม่สุภาพโอ้โหเด็กๆจริงๆเลยนะเรียนศาสนาเด็กๆไม่เขาเรื่มเลยนะไอ้ยังงั้นนแข็งทื่อหมดของพระเจ้านะั้นยิ่งสุภาพยิ่งเข้าหลักธรรมรุจ้ากิเลยิ่งลดยิ่งเป็นอริยะโอ้โหยิ่งกายะปาคุณยตา จิตปาคุณยาตาเพราะจิตแข็งแรงแข้วคลองมูลมุตุภูตธาตุดีกายกรรมประจีกรรมมโนกรรมแคล้วคล่องว่องไวเรียกว่าปาคุณยาตาอย่างนี้เป็นต้น